ถนนตรงนี้เนี่ยถามว่ากว้างไหมมันก็ไม่ได้กว้าง
แค่37 เมตรนะคะ
ข้อมูลก็คือมันจะมีทางเลี่ยงเมืองกับทางเส้นบายพาสเกิดขึ้นแล้ว ตรงนี้เนี่ยสะพานเนี่ยเรามาดูถึงความจำเป็นว่ามันไม่ได้จำเป็นแล้ว ถ้าไม่มีทางเลี่ยงเมืองเนี่ยหนูว่าหนูก็ให้สร้างนะคะ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นว่ามีทางเลี่ยง
ทางหลวงชนบท
ทางหลวงชนบท แล้วก็เส้นบายพาสเห็นว่ามันแก้ปัญหาได้เยอะมากหนูไม่ต้องการสะพานเลยย้ำคือไม่ต้องการสะพาน
คือท่านเขาเปิดทางสว่างให้ชาวบ้านได้ทำหมากินนะคะ ค่ะ
คือถ้าเอาภาษาชาวบ้านเลยอะสะพานก็ทำขึ้นจากนี้นิดนึงแล้วก็มาลงตรงเนี้ย
นิดเดียวค่ะ
เพื่ออะไร
แค่ 565 เมตร
คือเพื่ออะไรมันไม่สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างก็คือจะต้องมาบรรจบกันที่สะพานตรงนี้อีกเหมือนกันรถทุกคันก็ต้องมาติด และอย่างถ้ามีทางเลี่ยงเมืองคนที่ไม่ต้องการที่จะผ่านเส้นตรงเนี้ยเขาก็ได้เลี่ยงเข้าไปเลย
ค่ะ
ซึ่งสะพานจริงๆมันสั้นมาก
สั้นใช่ค่ะ
ถามว่าความจำเป็นอะไรใช่ไหมพอมันสั้นหนึ่งติดยาเป็นแหล่งที่มั่วสุมเลย แล้วจากตรงนี้เป็นร้านค้า ความปลอดภัยหนึ่งเราก็ลดลงแน่นอน
ความสวยงามของตรงนี้ค่ะคือกรมทางหลวงสามารถ
มันเป็นประตูเมืองของตลาดเก่านะคะ
ทำได้ค่ะขยายถนนแล้วเราสามารถทำให้มันดูดีได้ไม่จำเป็นต้องมีสะพานสะพานนี้เราไม่ได้แก้ปัญหามันมีแต่สร้างปัญหา
แล้วก็จุดที่ท่านจะเอาสะพานลอยไปวางเนี่ย
ถูกไหมคะ
เป็นประตูเมืองของเรานะครับมาจากสนามบินก็ดีมาจากภูเก็ตก็ดีมาจากจังหวัดตรังจังหวัดพังงาก็เป็นประตูเมือง ผมว่าหลายท่านก็เคยผ่านสะพานลอยและเคยเห็นสภาพของสะพานลอยที่เอาสะพานลอยไปสร้างเนี่ย ชุมชนตรงนั้นเป็นอย่างไร สภาพชุมชนวิถีชุมชนเศรษฐกิจชุมชนจะกระทบอย่างไรผมเห็นตามที่ท่านรายงานตามวิศวกรรมเมื่อกี้ผมอาจจะมองผิดนะครับว่าไม่มีผลกระทบต่อชุมชน สภาพภูมิประเทศไม่เหมาะสมราคาสูงมาก อะไรอย่างนี้นะครับผมมองว่าจากการที่จังหวัดกระบี่ของเราเป็นจังหวัดท่องเที่ยวต้องการภูมิทัศน์เรามีภูเขาหินปูนมากอยู่แล้วท่านไม่จำเป็นที่จะมาสร้างภูเขาให้กับเรา นะครับแล้วก็หลายๆอย่างในวิถีชุมชนที่ผมเองก็ สัมผัสกับพี่น้องประชาชน ใน ชุมชนตลาดเก่านี่ดีซึ่งเป็นเมืองเก่าเป็นที่ตั้งของจังหวัดเก่ามีประวัติศาสตร์อันยาวนานมีวิถีชุมชนจากชุมชนข้างเคียงมาใช้พื้นที่ของตลาดเก่าตรงนี้ในการค้าขายไม่ว่าจะเป็นการค้าขายพืชผักผลไม้ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายต่างๆนะครับในตำบลข้างเคียงหรืออำเภอข้างเคียง ผมมองว่าจากการที่ท่านวิเคราะห์ทางวิศวกรรมเนี่ยผมก็เห็นด้วยแต่งบประมาณเรื่องงบประมาณเนี่ยผมว่า ไม่น่าจะเอามาพิจารณา แต่ท่านจะต้องทำดูระยะยาวทีนี้ระยะยาวผมก็มองว่าระยะยาวเนี่ยเราก็จะมีทางผังเมืองที่ตัดอยู่ในเขตเทศบาลกระบี่ที่เราท่านประธานได้ลงพื้นที่ไปดูเมื่อเช้าจากแยกควนตอถนนมหาราชตัดออกไปเลียบสายไฟแรงสูงนะครับออกไปยัง แยกปากทางวัดถ้ำเสืออันนี้ก็สามารถระบายได้ระดับหนึ่งเมื่อกี้พี่น้องประชาชนผู้ปราชญ์ชาวบ้านผู้ทรงคุณวุฒิก็มาบอกว่าหน้าบ้านท่านเนี่ย รถติดแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยรถจะเลี่ยงไปทางนั้นทั้งที่ยังไม่ได้ขยายถนนไปเลยนะครับซึ่งชาวบ้านก็เลี่ยงได้ถ้าเราทำเร่งทำตรงนั้นผมก็เชื่อว่าจะแบ่งเบาไปได้ 20-30% นะครับถึงไม่ถึงครึ่งแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็ยังมีถึงทางเลี่ยงเมืองที่ทางกรมทางหลวงได้มีแผนงานที่จะสร้างนะครับที่สามารถที่จะระบายเชื่อมกับเส้นทางโครงข่ายทางหลวงต่างๆหลายโครงข่ายด้วยกันผมมองว่าถ้าเกิดท่านเอางบประมาณมาลงตรงนี้เอามาสร้างตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าเป็นสะพานลอยความเสียหายเศรษฐกิจชุมชนปากท้องพี่น้องประชาชนวิถีชุมชนของตลาดเก่าตรงนั้นและประกอบด้วยภูมิทัศน์เมืองนะครับผมได้เรียนถามกับหลายจังหวัดเรียนปรึกษากับหลายจังหวัดที่จังหวัดที่มีทิศทางในการท่องเที่ยวที่มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นเขาไม่เอาครับสะพานลอย เขาไม่เอาก็ถือว่ามาบดบังทัศนียภาพเขาถือว่ามาทำลายวิถีชุมชน และผมเชื่อว่าเมืองที่กำลังเดินหน้าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยท่านไปตรึกตรองให้ดีนะครับผมว่าความเสียหายที่ท่านจะเกิดขึ้นเนี่ยผมไม่กล้าพูดว่ายังไงผมมองว่าท่านมาสร้างตราบาปเลยนะครับผมมองว่ากรมทางหลวงท่านมี วิชาความรู้ทางวิศวกรเยอะแยะผมเชื่อว่าท่านทำได้แม้ท่านจะมองว่าไม่สามารถที่จะสร้างอุโมงค์ได้ไม่สามารถที่แก้ไขได้ทิ้งไว้แบบเดิมผมก็มองว่าจากหลายเมืองหลายที่หรือจุดวิกฤตทางด้านการจราจรที่ติดขัด ก็ไม่ได้ติดขัดจนเสียหายมาก นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปสนามบินก็เผื่อเวลามาสักครึ่งชั่วโมง ผมเองเป็นคนกระบี่เกิดที่นี่โตตรงนี้ผ่านตรงนี้ทุกวันก็ไม่เคยมี วิกฤตช่วงไหนที่เกิน ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านจุดแยกนี้นะครับก็อยากจะเรียนว่าท่านสามารถที่จะใช้งบประมาณสามารถที่จะออกแบบได้อีกเยอะแยะก็อยากจะให้ฟังเสียงในการทำประชาพิจารณ์ในฟังเสียงพี่น้องประชาชนก็เช่นกันท่านอย่าไปฟังเสียงคนภายนอกอย่าไปฟังเสียงคนที่ไม่ได้รับผลกระทบนะครับทุกคนที่อยู่ในจังหวัดพังงาจะไปจังหวัดตรังท่านไปเอาคนเหล่านั้นมาฟังเสียงคนเหล่านั้น มันก็ต้องการความสะดวกสบายเคยติดตรงนี้แต่ท่านฟังเสียงพี่น้องชาวตลาดเก่าไหม ท่านอ้างวิกฤตโควิดไม่สามารถที่จะเชิญได้ไม่สามารถที่จะเชิญให้เขามาแสดงความคิดเห็นได้ในวิกฤตโควิดท่านไปเชิญคนข้างนอกได้ผมเป็นผู้แทนราษฎร ผมได้รับเชิญครั้งเดียวเท่านั้นเองคือครั้งแรกนะครับก็อยากวิงวอนจริงๆครับจากความรู้สึกจริงๆไม่ได้มีการเมืองไม่ได้มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้นนะครับไม่ได้มีการเมืองมีแต่ความห่วงใยพี่น้องประชาชนและจังหวัดกระบี่ที่เราเดินหน้าไปสู่การท่องเที่ยวเราจะสร้างสนามบินพัฒนาจนถึง มีนักท่องเที่ยวเข้ามาถึง 10 ล้านคนในอนาคต 10 กว่าล้านคนในอนาคต และรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นเท่าไหร่ ท่านมาอ้างว่าใช้งบประมาณ 3 เท่า 5 เท่า ผมว่าฟังไม่ขึ้นนะครับใช้เงินกับจังหวัดกระบี่ผมว่าเป็นการคุ้มค่าต่อการลงทุน แล้วก็ภูมิทัศน์ของจังหวัดกระบี่การรักษาดูแลภูมิทัศน์ในจังหวัดท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์เนี่ยผมมองว่าเป็นหน้าที่ของกรมทางหลวงเหมือนกันไม่ได้เป็นของพี่น้องประชาชนชาวกระบี่อย่างเดียวนะครับก็